สวัสดีค่ะ อาจารย์เอ๋นะคะ จากเพจดูดวงและฮวงจุ้ยค่ะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของโชคชะตาราศีสิงห์กันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะสำหรับเจ้าชะตาราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนเมษาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเองเนี่ยในแง่ของการมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตอนจังหวะเนี้ยอาจจะต้อง มองให้ขาดนะ อะไรที่เป็นภาพฝัน ภาพที่เป็นแบบว่าจินตนาการอะบางอย่างเราอาจจะต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเลือกดีๆนะคะว่าเราจะเลือกอะไรไปทางไหนเนาะหรือว่าอยากจะได้อยากมีอยากซื้ออะไรช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่แบบมีความอยากได้อยากมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราจะต้องตัดสินใจดีๆในการตัดสินใจเลือกนะคะเพราะว่าจะเลือกทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เนาะและทีนี้เนี่ยในส่วนของราศีสิงห์บางคนเนี่ยที่มีคู่ครองนะคะก็ต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์ คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะเพราะว่าอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเนื่องจากว่าเรือนปัตตานีเนี่ยขึ้น5ดาบนะคะเป็นเรื่องของการที่เปราะบางกันค่อนข้างมากอาจจะมีลักษณะของการมีปากเสียงหรือการทะเลาะ เบาะแว้งกันได้นะคะแล้วก็เป็นลักษณะของการพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะชาวราศีสิงห์เนี่ยเดือนนี้ในแง่ของเรือนมรณะของการเดินทางเนี่ยก็บอกว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะเรื่องของการเดินทางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเรือนสหัชชะขึ้นเป็น Hermit เรียกว่าการเดินทางช่วงนี้อาจจะต้องถูก freeze ลักษณะของการโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอย่างบางคนที่แม้แต่กระทั่งเกี่ยวข้องกับงานก็ตามเหอะไปไหนไม่ได้เพราะว่านี่ไงถูกมัดไว้อยู่เนี่ยคุณไปไหนไม่ได้หรอกแม้กระทั่งการเดินทางถึงแม้ว่าอาชีพของคุณจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณก็จะไม่ได้เดินทางและอีกอย่างหนึ่งในแง่ของการสื่อสารตอนนี้ค่อนข้างสันโดษอะเรียกว่าถูกเก็บตัวมากกว่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ลักษณะของการอยู่ตัวคนเดียวถูกเก็บตัวเป็นลักษณะของการไม่ได้พูดคุยกับใครสักเท่าไหร่ด้วยนะคะเป็นช่วงของการงดการสื่อสารเป็นลักษณะแบบนั้นเลยแต่ในแง่ของเรือนการเงินนะเรือนการเงินเนี่ย จะบอกว่าราศีสิงห์บางคนเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งแล้วก็มีความสามารถอยู่แล้วนะแล้วก็คือคุณก็จะคิดหานี้นั่นโน้นหาโอกาสทางการเงินอื่นๆเพิ่มเติมนะงอกเงยออกไปอีก ขยันกันจริงๆคือเป็นลักษณะที่เรียกว่าจะมีมองหาลู่ทางโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการหางานเสริมใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างที่1หรืออย่างที่2อะไรประมาณนี้คือว่าแบบตัดสินใจเลือกอยู่ว่าจะแบบทำไอ้นี่เพิ่มดีไหมทำไอ้นั่นเพิ่มดีไหมอะไรประมาณนี้นอกเหนือจากงานหลักแต่ว่าก็คือแบบคือคุณทำได้นะก็ไม่ได้ว่าอะไรคือในแง่ของงานเสริมคุณทำได้อยู่แล้วแต่พอเรามาดูงานหลักนะงานหลักของคุณก็ยังเป็นลักษณะว่าอย่างเมื่อกี้บอกไปคุณอาจจะไม่ได้ไปไหนถูกเก็บตัวเนาะไม่ได้เดินทางไม่ได้มีจังหวะที่แบบว่าได้เดินทางหรือว่าไปไหนสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่างานเนี่ยเรียกว่ามันก็ยังมั่นคงอยู่งานเนี่ยเป็นลักษณะของมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนนะคะและสำหรับบางคนนะที่ ถ้ามีคู่ครองแล้วเราก็จะต้องเตือนกันเพราะว่าเรือนปุตตะเนี่ยความรักใหม่ก็สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านเนี่ยก็มีดวงอาจจะมีแบบพบปะคนใหม่อะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะก็ระวังครองสติกันให้ดีด้วยนะคะก็เพราะว่าอันนี้อาจารย์เอกก็ต้องทักเนื่องจากว่าในเรื่องของคู่ครองเองอ่ะก็ค่อนข้างเปราะบางมีปัญหากันอยู่แล้วก็เราก็ต้องเตือนอ่ะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีแบบมือที่3หรืออะไรแบบนี้นะคะความรักใหม่เข้ามาแทรกด้วยก็อยากจะให้ใช้สติให้ดีๆนะคะไต่ตองดีๆคือคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ว่าตัวเองเนี่ยมักจะให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือคำแนะนำกับคนอื่นๆเป็นอย่างดีแต่เวลาปัญหาของตัวเองเนี่ยชาวราศีสิงห์บอกเลยบางทีตอนเนี้ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะแก้ของตัวเองไม่ตกประมาณนั้นนะช่วยเหลือ คนอื่นแบบแนะนำได้เป็นอย่างดีแหละ แต่พอปัญหาของตัวเองเนี่ย <laughs> บางทีก็คิดไม่ออกคิดไม่ตกว่าจะยังไงดีนะคะก็ชาวราศีสิงห์นะคะ บางอย่างเนี่ยก็เรียกว่า มีความแบบ น้อยใจอาจจะมีบางท่านนะอาจจะเป็นลักษณะของการเก็บความน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างที่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไปดังที่คาดอะไรประมาณนั้นสำหรับราศีสิงห์บางท่านนะคะก็มีความแบบว่าอาจจะน้อยใจแล้วก็เก็บเอาไว้อยู่ในใจอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องบอกนิดนึงแหละเพราะว่าช่วงสถานการณ์นะตอนนี้หลายๆอย่างเนี่ยในที่ทำงานคุณเองเนี่ยก็เป็นช่วงของการฝ่าฟันที่จะต้องผ่านปัญหาและอุปสรรคไปให้ได้นะคือจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขหรือว่าทำอะไรได้หมดซะทุกอย่างอะไรประมาณนี้บางอย่างมันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะคุณอยากทำแหละคุณอยากลุยเต็มที่แต่ว่าในโดยสภาวะตำแหน่งหรือว่าจุดที่คุณยืนอยู่คุณทำอะไรไม่ได้เยอะนะอันนี้ก็ต้องทำใจไว้ด้วยนิดนึงแต่ว่าถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเกื้อหนุนคุณอยู่แหละแต่ว่ามันอาจจะมีสภาวะการบางอย่างจริงๆที่มันมีข้อจำกัดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าที่ทำงานค่ะ ก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าทำใจกันนิดนึงแล้วก็ใช้สตินิดนึงในการ ประคองความรักนะคะกับคู่ครองก็ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันเนาะ เป็นลักษณะของค่อนข้างสันโดษช่วงนี้เรียกว่าอยู่คนเดียวซะเยอะสันโดษ งดปาร์ตี้ค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะงดการปาร์ตี้สังสรรค์ อยู่คนเดียวดีที่สุดตอนนี้สันโดษเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะก็จบคลิปการรายงานของราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะหรือว่าจะกด See First ก็ได้ค่ะจะได้ไม่พลาดการติดตามในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ